สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เมืองหงิดงาย city นะครับอ่าก็คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะ เป็นการฟาร์มแล้วกันเนาะเออสำหรับคลิปคลิปนี้เนี่ยเป็นการฟาร์มแบบเปื่อยๆนะก็เป็นการฟาร์มที่น่าเบื่อตอนนี้นะครับที่ที่ผมกำลังจะไปเนี่ยก็คือไปเอ่อเก็บฟักทองนะครับ ก็มันเป็นของที่ว่าแพงอะมันไม่ใช่แพงหรอกมันก็คือมันได้ตังค์เยอะอะเออเก็บเต็มสามสิบอันอะเอาไปขายก็ได้ประมาณร้อยกว่าบาทแล้วก็คือผมก็จะเอาไปซื้อรถแบบซื้อรถโลเนาะประมาณสักสามสิบโลก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแบบไปรุ่นสร้างตัวแหละเออก็แบบต้องเก็บประมาณกี่รอบอะไม่แน่ใจอะเออกูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือ ถ้าเก็บสิบรอบเนี่ยก็ได้สักประมาณ หกร้อยก็ประมาณหกพันแล้วรถโลเดี๋ยวเป็นราคาหมื่นห้า ก็สักสองสามรอบไปแต่จริงๆนะผมไม่ได้เก็บแค่ฟักทองนะครับผมจะไปเก็บอ่าหอยเก็บหอยอะไรเก็บไข่มุกแล้วก็เห็ดนะครับก็คือฟักทองไข่มุกกับเห็ดเนี่ยคือมันจะเป็นของที่ว่าได้ได้ราคาดีนะครับเออนั่นแหละผมก็จะไปเก็บนั่นแหละก็คือแบบมันเป็นทางเดียวกันไงเออมันเป็นแบบเส้นเดียวกันที่เป็นแบบทางผ่านอะเนาะ เออก็ไล่เก็บสามอย่างนี้วนรอบหนึ่งนะครับก็จะได้ประมาณสักพันเกือบสองพันประมาณนั้นนะครับก็ถือว่ารอบหนึ่งได้เยอะนะครับแล้วเสียค่าน้ำมันไปก็ไม่ไม่ขีดไม่ถึงร้อยนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพอถึงที่เก็บฟักทองเนี่ยเดี๋ยวก็จะ ตัดไม้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะก็ถึงแล้วนะครับก็มีประชาชนนะครับอยู่กันเยอะแหละมาเออ รออะไรล่ะเราก็ลงไปเก็บซะเลยนะครับ ล็อกรถแป๊บควักมีดออกมาก่อน มาแล้วเราก็มาเก็บกันเลยนะครับผม เออไหนวะโอ้โหฟักทอง ฟักทองเรืองแสงโอเคนะขอใช้เวลาเก็บสักครู่นะครับ เก็บครบสามสิบอันแล้วนะครับกำลังเก็บใส่กระเป๋าเออแล้วก็ได้มาอีกสามสิบก็คือแบบมันตันแล้วนะสำหรับกระเป๋าคน ก็นี่ครับมันก็จะเขียนว่าสามสิบทับสามสิบอ่ะเนาะมันก็เต็มแล้วแหละมาเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่มุกกันต่อนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเก็บหอยต่อนะครับหอยจะอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกันเลยห่างกันแค่กิโลเดียว โอ้โห โอ้โหโอ้โหชิบหายแล้ว มาทางนี้เนี่ย ไม่ใช่แต่ก็ยังมาได้วะ ปั๊บ หมุนไปหนึ่งที มาเราไปเก็บหอยต่อ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเก็บครบสามสิบอันนะครับ
Five minutes later.
โอเคนะก็เก็บ ไข่มุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเห็ดต่อนะครับ ก็ วนเป็นวัฏจักรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ขึ้นรถ ปุ๊บ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะคงไม่ขี่ขึ้นไปบนท้องถนนหรอกนะครับ เราก็จะแบบนี่เลย ไปทางนี้เลย ไปขี่แบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาสักนิดนึงนะครับ ขี่ยังไงก็ได้อย่าให้มันลงทะเลก็พอ เออ โอ้ เกือบแล้วไง แล้วคือมาทางนี้ไม่เสี่ยงซะด้วย นี่ไง ต้องขึ้นวะ เออ ว่าขับทางนี้ดิเถอะ ขับทางนี้ไม่ไม่น่ารอดหรอกเออจะ เอ้ย เฮ้ย แล้วก็ต้องถอยลงไป ชิบหายแล้ว ขึ้นไม่ได้หรอกเหรอ เดี๋ยวขึ้นให้ดู เออ เอาจริงนะเขาขี่ไปทางซ้ายนี่เขาก็ขึ้นได้แล้วนะ <laughs> ก็อาจจะมือใหม่เกินนะครับเขาเลยขึ้นไม่ได้ ผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมในแมปเนี่ยสีมันดูแบบสดแบบ สว่างหรือว่าสีมันเข้มก็คือผมไปลงมอดแบบทำให้ภาพมันดูแบบสีไม่เจอ ก็คือผมไปลงมอดเนี่ยทำให้ภาพมันแบบสีไม่จืดนะครับ ก็จะนี่เลยใช้เจ้าตัวนี้นะในการปรับก็มันทำให้เกมมันดูน่าเล่นขึ้นแล้วก็แบบมีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่า ก็มันไม่ได้ทำให้แหลกอะไรด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ผมสอนลงเนี่ยก็สามารถเมนไว้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนลงนะครับง่ายๆเลย อ่าตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแบบสถานที่ที่เราจะมาเก็บเห็ดกันแล้วนะครับ ก็ นี่เลยหาที่จอดดีๆนะครับแล้วเราก็ลงรถ ล็อกรถก่อนอ่าแล้วก็ควักมีดออกมา แล้วก็ไปได้เก็บเห็ดต่อเลยนะ ก็จะเหมือนเดิมนะเขาก็จะตัดไปตอนที่เราเก็บเสร็จนะครับผม โอเคนะครับ ก็เก็บครบสามเดือนแล้ว ก็ทำการไปที่รถนะครับ แล้วก็ซิ่งเข้าเมืองได้เลยนะครับ เอา ไม่ได้เก็บ เออ ก็ทำการซิ่งเข้าเมืองต่อเลยนะครับ ก็คือเอาไปขายนั่นแหละ มาเดี๋ยวเราจะทำการมาร์กจุดที่เราจะไป นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย กาลาดกลางนะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ก็แค่ขี่รถ ถ้ามีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นตื่นตา ผมก็จะกลับมาอ่านอีกทีนึง แต่คือตอนนี้ผมจะตัดไปตอนที่ว่าผมถึงเลยละกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงกาลาดกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเอาของมาขายนะครับ ปึ๊บ โอ้มีหมออยู่ด้วย เฮ้ย รถอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น รถเชฟเหรอ ของเชฟหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยเห็น โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาของไปขายกันนะครับ นี่ เราจะมาขายกับพี่โต
มีเบียร์ก็ได้ห้องน้ำของขวัญไม่แน่ใจอ่ะยังไม่เคยได้เดิน
เราจะมาขายของ เอ้ย เฮ้ย โอ้ย แล้วเนี่ย เราจะมาขายของพี่โตนะครับ อ่า เราเก็บฟักทอง เราขายไปเลยนะครับ
เออเออคนไหนนะครับคนไหนนะครับ
แปดร้อย เอ้ย แปดร้อยกว่าบาทละ หกร้อยแปดสิบแปด
เออเอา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 ราเมงสองถ้วยครับ
แล้วก็ไข่มุก
ร้านถ้าข้างนอก
อ่าได้ครับได้ครับ
ไข่มุกน่าจะได้สักประมาณหกร้อยอัพ
เออเบอร์ครับ
โอเค ก็ มันถูกน้อยกว่าฟักทอง สิบเอ็ดบาทนะ อืม ต่อมาก็เห็ดนะครับ เห็ด อีชิบหายไปกดไข่มุก เห็ด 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 นี่ไง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่แบบ เออ ฟาร์มฟาร์มไปอะเนาะ เออ ก็ คือก็ผมยังเป็นประชาชนธรรมดานะ ยังไม่มีรถแรงๆแบบ เออ ใครเขานะครับ ก็ต้องฟาร์มอีกยาวเลยนะครับ ก็นะ อดทนรอหน่อย เผื่อคลิปคอนเทนต์อะไรดีๆออกก็จะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็จะลง fivem หน่อยเนาะ เพราะว่าแบบ เออ วิวมันดีอ่ะ เออ วิวมันดีก็เลยจะลง fivem หน่อยนะครับ ก็นั่นแหละ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม